โค้งสุดท้ายของการหาเสียงก่อนวันเลือกตั้งที่จะมีขึ้นอีกในไม่กี่วันข้างหน้านะคะ ดูเหมือนว่าบรรยากาศเริ่มทวีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เมื่อพบว่าต่างฝ่ายต่างปล่อยหมัดเด็ดออกมานะคะ ชนิดที่เรียกว่าเปิดหน้าชนค่ะเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาน่าสนใจนะคะ พรรคก้าวไกลค่ะได้ปล่อยคลิปวิดีโอรณรงค์หาเสียงค่ะ โดยใช้ชื่อว่ากาก้าวไกลเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันค่ะ ภายในเนื้อหาของคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ มีแกนนำของพรรคค่ะได้ออกมาพูดถึงความหวังของการเปลี่ยนประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร คุณณัชชา บุญชัยอินสวัสดิ์คุณรังสิมันต์โรม และก็ปิดท้ายด้วยคุณพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ มีรายงานว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ เมื่อมีการปล่อยผ่านทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียค่ะ มีคนเข้ามาดูมากกว่า 3 ล้านครั้ง ผ่านไปแค่ 1 คืนเท่านั้นนะคะ ประเด็นหลักของคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ที่การปลุกสังคมค่ะ ให้เลือกพรรคก้าวไกลเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ พร้อมทั้งมีการทิ้งมอตโต้นะคะกาก้าวไกลเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ได้ออกมาปล่อยคลิปวิดีโอสั้นเช่นกันค่ะ ความยาวเกือบ 3 นาทีนะคะ โดยใช้ชื่อว่าประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ถามคนไทยค่ะว่าคุณอยากให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงหรือผ่านคลิปดังกล่าวค่ะ โดยเนื้อหาสาระนะคะ ในคลิปค่ะมีการพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว พูดถึงความเหลื่อมล้ำ พูดถึงสิทธิและเสรีภาพ รวมถึงมีการพูดถึงการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แล้วก็ตบท้ายด้วยเนื้อหาที่กระแทกใจกระทบกับความรู้สึกค่ะ ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิมค่ะแน่นอนว่าคลิปวิดีโอของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนี้นะคะ ถูกตั้งข้อสังเกตและก็ถูกตั้งคำถามค่ะ ว่าเป็นการเปิดหน้าชนกับพรรคก้าวไกลนะคะ ที่เพิ่งออกคลิปชวนผู้คนให้มาเปลี่ยนประเทศไทยใช่หรือไม่ ทั้งนี้นะคะ คลิปวิดีโอของพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ พวกเขาย่อมไม่ได้หวังที่จะชิงคะแนนเสียงจากคนกลุ่มเดียวกันนะคะ แต่พบว่านะคะนี่คือการประกาศแนวคิด คือการประกาศจุดยืน เพื่อตรึงฐานเสียงหลักของพวกเขาต่างหากค่ะ โดยในส่วนของพรรคก้าวไกลนะคะ เชื่อมั่นว่าตัวเองจะสามารถครองใจคนรุ่นใหม่หรือคน Gen Z ค่ะ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็มั่นใจว่าฐานเสียงหลักของพวกเขาคือคนที่อยู่ในกลุ่ม Gen X และกลุ่ม Gen Baby Boomer ค่ะการปล่อยคลิปของพรรคก้าวไกลและก็พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะกำลังชี้ให้เห็นว่านี่คือจุดที่ต่างฝ่ายต่างเปิดหน้าชนกันค่ะ แบ่งข้างกันชัดเจนนะคะ ระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยม กับฝ่ายเสรีประชาธิปไตย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะ คู่ต่อสู้หลักของพรรครวมไทยสร้างชาติ คือพรรคเพื่อไทยค่ะ ที่ถูกคาดหมายและถูกจับตาค่ะ ว่าน่าจะเป็นพรรคใหญ่ที่มีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลมากกว่าพรรคก้าวไกล การแลกหมัดกันระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยการสะท้อนแนวคิดสองขั้วอย่างชัดเจนผ่านคลิปวิดีโอการรณรงค์หาเสียงค่ะน่าสนใจนะคะว่าอาจจะมีภาคต่อเพื่อปล่อยเป็นหมัดน็อกจากนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ